เลือกวิธีเดิม คือการกลับไปหาแม่
จ้าพบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะคะ นี่ตำขนมจีนจ้ากับไก่ทอด มาโซยน้ำกัน อืมอ๋อคือแสบนะนี่อืมอืมอืมได้หมูยอมาด้วยอืมหมูยอทอดอืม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 พริกหวานเหมือนเดิม เพิ่มเติมความนัวอืมอืมผักชีจนสิเบิร์ดล่ะปัญหาก็เอามาให้อาทิตย์ก่อนอืมอืมอืมไก่อบหอนฮ้อนอืมอืมต่อต่ออืมข้าวปุ้นคือแบบเหนียวนุ่มมาก อืมอืมอืม อืมมีพริกมีเม็ดน้ำมันลองดู ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ ถ้าคนที่ชอบกินเผ็ดนะ อืม ไอ้ส่วนมากเขาบอกกินหมักพริก พริกหวานเม็ดมันอ่ะมันขิว อืมเขาว่ามันขิว ข้อยก็ไม่รู้หรอกข้อยก็บ่กินอยู่แล้วนะ ความเชื่อที่ไม่อยากลอง <laughs> อืม อืม ตำข้าวปุ้นนี่ กินได้เบิดมื้อเลย อืม อืม รสชาติก็แบบ เปรี้ยวหวานนัว ลองเปลี่ยนรสชาติเบิ่ง อืม อืม ติดครับ อืม แซ่บ